ในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยสิ่งที่ตามมาฮะก็คือที่เราต้องระมัดระวังเลยครับคุณอาจครับ
เรื่องอะไรคะ
ก็คือเรื่องอุบัติเหตุครับก็เลยว่าทางรัฐบาลเองมีการตั้ง7วันอันตรายไว้ครับโดยสงกรานต์ปี66เนี่ยวันแรกนะครับพบว่าจะมีผู้เสียชีวิตพอสมควรแล้วนะครับโดยในช่วง7วันอันตรายครับเริ่มตั้งแต่วันที่11ถึง17เมษายน2566ครับ
โอ้ใช่คุณก้อง ค่ะ อืม ค่ะ
กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยฮะมีการคุมเข้มสร้างความปลอดภัยทั้งถนนสายหลักและก็เส้นทางเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดครับเพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางของประชาชนครับ
ค่ะ แอบเมาส์คุณก้องดิฉันเดินทางมาไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ต่างจังหวัดด่านเพียบเลยอันนี้ถือเป็นเรื่องดีนะคะเพราะว่าเรื่องของสุรายาเมาเรื่องของอุบัติเหตุก็จะลดได้
ครับ ครับ ครับตอนนี้นะฮะ ครับ ครับ
ทางรองนี่เผลอๆเยอะกว่าทางหลักอีกค่ะคุณก้องซึ่งเรื่องนี้นะคะทางกรมป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยค่ะคาดว่าถนนสายหลักนะคะที่ออกสู่ภูมิภาคจะมีปริมาณรถหนาแน่นทุกเส้นทางเลยจนถึงวันนี้ในช่วงค่ำนะคะและอาจจะยาวถึงเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะเนื่องจากประชาชนนะคะเดินทางกลับภูมิลำเนาและก็ท่องเที่ยวไปยังต่างจังหวัดจึงได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ประจำชุดตรวจเข้มข้นในการเรียกตรวจยานพาหนะรวมไปถึงความพร้อมของผู้ขับขี่ด้วยค่ะและก็บังคับใช้กฎหมายกับผู้ขับขี่ที่ใช้ความเร็วเกินกำหนดและไม่ใช้อุปกรณ์นิรภัยนะคะเพื่อเป็นการลดความสูญเสียจากการบาดเจ็บและความเสียหายที่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุเตือนผู้ที่ใช้รถใช้ถนนให้มีน้ำใจต่อผู้ร่วมใช้เส้นทางด้วยปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดโดยเฉพาะการไม่ขับรถเร็วอีกทั้งการขับรถทางไกลในสภาพอากาศที่ร้อนแน่นอนค่ะทำให้ร่างกายอ่อนเพลียแล้วก็ง่วงนอนได้ง่ายหากมีอาการดังกล่าวนะคะไม่ต้องคิดมากเลยค่ะจอดพักรถไปเลยบริเวณที่ปลอดภัยหรือว่าจุดบริการตามเส้นทางต่างๆซึ่งทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาได้มีการจัดเตรียมไว้แทบจะทุกพื้นที่เลยค่ะคุณก้องเพื่อเป็นการปรับเปลี่ยนอิริยาบถนะคะแล้วก็ค่อยๆเดินทางต่อไปเพื่อเป็นการป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเวลาค่ะ
ใช่ ครับ ครับ อืม ครับ ครับก็สำหรับประชาชนครับที่ประสบหรือว่าพบเห็นอุบัติเหตุนะครับสามารถแจ้งเหตุได้ทางสายด่วนครับ1784ครับตลอด24ชั่วโมงครับหรือ Line นะฮะของปภ.รับแจ้งเหตุ1784ฮะโดยมีการเพิ่มเพื่อน Line ID เข้าไปครับเพื่อประสานในการขอช่วยเหลือโดยด่วนต่อไปครับซึ่งนะฮะใครที่คิดว่าผู้ขับขี่เนี่ยขับแล้วก็รู้สึกว่าอ่อนเพลียจะง่วงหรืออะไรก็ให้พักนะครับแล้วก็
พักเถอะ ไม่ต้องไปค่ะ
จุดที่เจ้าหน้าที่เตรียมไว้อย่างสมัยนี้มีผ้าเย็นมีกาแฟน้ำชา
อุ้ยบางที่มีโอ้โหมีขนมด้วยมีข้าวต้มมาเติมมาค่ะ
มีนวดด้วย ครับ ครับก็ถือ
แล้วก็ย้ำอีกทีคุณก้อง
ครับ
1784นะคะถ้ามีปัญหาหรือไม่ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็191มาเลยก็ได้ค่ะถามเขาก็ได้เพราะเดี๋ยวเขาก็จะบอกให้ว่าเอ๊ะไปติดต่อประสานงานที่ไหนอะไรยังไงค่ะ
1784 ครับ ครับผม ครับ